กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็ มีทิปดีๆมาฝากนะก็จะมาแปล skill ให้อาจจะยาวหน่อยนึงเนาะแล้วก็อาจจะแปล skill ให้ด้วยนะแล้วก็จะมาบอกว่าตัวไหนน่าเล่นนะฮะตัวไหนที่มันให้เลือกมาเจ็ดตัวละครเหมาะกับที่เราเลือกตัวแรกนะฮะผมแนะนำเลยนะ ว่า เดี๋ยวผมแปล skill ก่อนละกันเดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่าตัวไหนควรจะเอาตัวแรกนะแล้วก็ อ่าเราจะมีการอ่าหาตัวละครฮิวให้ด้วยนะประมาณผมเห็นเห็นมีประมาณ สี่ห้า ตัวอยู่นะฮะ อ่าไม่เสียเวลาเลยนะครับผม อ่าตัวนี้นะฮะเป็นตัวเอ่อพระเอกที่ผมรู้สึกว่าที่ผมได้มาผมลองใช้จริงแล้วผมว่าโอเคมากเลยนะ อ่า skill แรกถ้าทุกคนแปลไม่ได้เดี๋ยวผมเนี่ยทำคลิปให้แล้วนะผมจะแปลให้นะผมเนาะ แบบผมไม่ได้แปลแล้วแปลนะผมอันนี้เดี๋ยวผมจะถูให้ดูเลยนะผม อ่า skill นี้เป็น skill เอ่อรองนะฮะ skill รองตัวเนี้ยนะผม ค่อนข้างจะดีนะฮะ ว่ามันลดอันนี้ได้นะผมลดอ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลด cooldown นะฮะลดความเร็วของศัตรูได้นะฮะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ตั้งก่อนนะฮะได้แล้วนะผม มาดูตัวแรกเลยนะฮะตัวแรกเอ่อ พระเอกมันชื่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ ผมสาจดไว้อยู่นะ ตัวแรกชื่อลูเดียสนะฮะพระเอกตัวนี้เป็นนักเวทเอ่อมายากลเนาะ แล้วจะเป็นกึ่งเวทด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ skill แรกนะฮะ skill นี้ผมว่ามันเป็น skill ที่ดีนะฮะ ซึ่งใครได้ตัวมันมาก็เอามาใช้ได้สร้างความเสียหายทางเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็ลด speed นะฮะลด speed ของศัตรูนะฮะเวลา debuff ของศัตรูมันจะอยู่ข้างบนหน้าจอเลยนะสังเกตดูได้ง่ายอันนี้ก็จะเป็นลด speed ด้วยก็โจมตีด้วยเนาะแล้วก็ skill ที่สองนะครับผม skill ที่สองจะเป็นความเสียหายเวทนะฮะ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็พลังป้องกันเวทของเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ศัตรูจะโดนไปทั้งหมดนะผม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเต็มเต็มไปเลยนะผมนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ดีนะฮะส่วน passive มันนะฮะนี่อาร์ leader คือเป็นตัวที่เราเอาไปยืนเป็นตัวแรกนะ อ่า leader คือถ้าเราเอาไปยืนเป็นตัวแรกมันจะมี leader ของไอตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลให้เนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้ดู stream ก็จะได้เอาดูคลิปไปจะ อ่ามันจะได้สั้นๆนะเพราะบางคนไม่ได้ดู stream เนาะก็เอาดูคลิปเอาแล้วกันเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพของ Activity ธาตุดินนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็บวกเพิ่มพลังโจมตีเวทด้วยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถ้าเรามีทีมเวทนะเอาตัวนี้เป็น passive จะมีเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วก็ ป้องกันทางเอ่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพนะฮะ ส่วน passive ตัวนี้นะฮะ มันรู้สึกจะ buff นะ อ่า เพิ่มพลังโจมตีเวทของตัวเองนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทานความโกรธ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มีความโกรธด้วยหรือเปล่านะนี่ มันบอกต้านทานความโกรธ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวลูดิสนะฮะ ที่ผมใช้อยู่จริงๆนะฮะ แต่ผมเดี๋ยวจะเปลี่ยนละนะฮะ เพราะผมได้ได้ตัวนี้มานะฮะ แต่ว่าผมกะว่าจะเอาให้สุดไปก่อน เพราะว่าของอัพมันมันต้องใช้เยอะนะฮะเกมนี้นะผมเนาะ ของอัพมีประโยชน์ ส่วนตัวนี้ชื่อโลลูซี่นะฮะที่ ทุกคนต้องมีนะ ถ้าใครอยากได้ damage นะฮะ ถ้าไม่อยากได้ตัว heal อ่า ผมว่าตัว heal มันมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายนะฮะ เออ แล้วก็อัพสามดาวสี่ดาวได้ง่าย ถ้าเป็นผมนะ ผมก็จะเลือกตัวนี้นะผม ตัวแรกเลยนะฮะ อ่ะ มาดู skill ของน้องโรซี่นะฮะสำหรับห้าดาวล่างนี้นะ ความเสียหายเวท หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อศัตรูหนึ่งตัวนะครับผม อ่า บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical ของเราสาม turn นะ ให้กับฝั่งเรานะ อันนี้คือ skill แรกนะครับผมนะ ส่วน skill สอง พลังป้องกันของผู้สร้างเวทมนต์นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมด ก็ประมาณว่า เอ่อ พลังป้องกันผู้สร้างเวทมนต์คือ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันเนี้ยมันโจมตีเวทมนต์หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมดนะฮะ แล้วมันก็จะ buff พลังเวทมนต์ให้ด้วยนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะครับผมว่าเป็นตัวที่ น่าสนใจมากตัวเนี้ยผมชอบนะ แล้ว leader นะฮะมาดู leader ดีกว่านะฮะ leader ตัวนี้นะครับผม อ่า เพิ่มพลังโจมตีของคุณสมบัติธาตุน้ำ ถ้าเรามีธาตุน้ำเอาตัวนี้เป็น lead นะฮะ แล้วก็เพิ่ม critical อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้ามีธาตุน้ำใช่ไหมหรือว่าตัวมันเองเป็น lead มันเองด้วย ก็จะบวกพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่ม critical ถือว่าแรงนะฮะ ส่วน passive ของน้องเขานะฮะ เพิ่มพลังโจมตีเวทของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็บวกต้านการเผาไหม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะผม ก็อย่างน้อยธาตุอ่าธาตุไฟมันก็ตีไม่เข้าอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นธาตุน้ำตัวเนี้ย แล้วมาบวกต้านทานธาตุไฟอีกโอ้โหสนุกเลยนะฮะ ผมถือว่าตัวเนี้ยยืนหนึ่งนะ อ่า ไม่ได้ส่วนตัวว่าชอบไม่ชอบแต่ไม่รู้นะผมส่วนตัว ผมก็มีอยู่นะผมใช้อยู่นะฮะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยรู้สึกจะยืนหนึ่งเลยนะผม อ่าต่อไปนอกจากโรซี่นะฮะก็จะเป็นน้อง ซิลอ่าซิลไฟนะฮะหรือว่าซิลไฟนะฮะก็เป็นตัว heal นะฮะ บางคนก็อยากเลือกตัวนี้มาเป็นตัว heal ตัวแรกเลย แต่ว่าผมบอกเลยว่า มันอัพยากอยู่นะ ถ้าไม่ได้ตัวซ้ำมันจะเยอะนะมันก็จะใช้งานลำบากอยู่นะ แต่ถ้ามีตัว heal สามดาวสี่ดาวก็โอเคอยู่นะผมว่า แต่ว่าตัวนี้มันผสมผสานระหว่าง heal ด้วย แล้วก็ โจมตีด้วยนะฮะ อ่ะมาแปลกันเลยดีกว่า อ่าตัวนี้นะครับผม skill แรกนะความเสียหายเวทนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมด ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมดนะฮะ ก็ประมาณว่ามันจะประมวลผลพลังชีวิตของของทีมเราอะทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่าแล้วก็บวกความเร็วโจมตีขึ้นไม่อาจจะไม่ใช่โจมตีก็ได้อาจจะเป็นความเร็วเคลื่อนที่อะไรแล้วมันไม่ระบุเนาะ ความเร็วขึ้นสาม turn นะฮะ ส่วนอันนี้นะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ จะได้รู้กระจ่างไปบางคนไม่ได้ดู stream เนาะก็เอาเนี่ยไปเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยก็ดูเอาแล้วก็ก็ จะเลือกเอาตัวไหนก็เลือกเอาเนาะ ถ้าไม่ตายก็คือความเสียหายเวทหนึ่งร้อยสิบต่อศัตรูทั้งหมดนะฮะบวกความเร็วของเรานะฮะอีกสาม turn แล้วก็บวกยี่สิบพลังพลังโจมตีของเราอีกด้วยสาม turn นะฮะ อ่า โจมตีหมู่ด้วย buff เราด้วยพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะบวกความเร็วเราด้วยนะฮะ skill heal ก็รวมทั้งหมดยิ่งทีมเรามีความเขาเรียกว่า heal อ่า พลังชีวิตรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ก็ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ามาดู passive น้องเขาดีกว่านะ แล้วก็ leader เนาะ อ่าตัวนี้นะครับผม อ่า leader นะฮะ พลังชีวิตของธาตุลมเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พลังชีวิตนะของธาตุลมเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บวกพลังป้องกันเวทเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเอานี่เป็น lead ของธาตุลมก็จะโอเคมากเนาะ ส่วนอ่า passive เพิ่มพลังป้องกันเวทมนต์ของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้านทาน การชาเหรอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะ ก็ ผมไม่เอานะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกตัว ตัวน้ำเงินเนี่ยโรซี่ไม่โรซี่ก็ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เก่งนะอ่า ตัวนี้ชื่อว่าน้องเอลิสนะครับผมตัวนี้ผมลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า ประทับใจอยู่นะตัวนี้ ไม่ใช่ย่อยนะโจมตีหมู่นะตัวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมมาแปลให้แป๊บนึงนะฮะอันนี้แปลสดๆเลยเนาะ ทำคลิปแปลสดๆให้กับเพื่อนๆที่สนใจเกมนี้เนี่ยผมว่าเกมเนี่ย ใครที่แบบว่าอยากเล่นด่านในเรื่องยาวๆเยอะๆเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยนะด่านนะฮะ มีอะไรเยอะแยะให้ทำไปหมดนะฮะเกมนี้ เพิ่มพลังโจมตีของพันธมิตรทั้งหมดเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะพลังโจมตีด้วยดาบขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเอาไอ้ตัวนี้ยืนคู่กับไอ้ตัวที่ผมชอบมาโอ้โหสนุกเลยนะผม มันนะผม อีก skill หนึ่งก็นะแป๊บนึงฮะ โอ้เยอะนะ buff เยอะมาก ใครชอบสายแบบ damage ไอ้ตัวนี้เลยแหละ อันนี้ก็เป็นสร้างความเสียหายด้วยดาบนะ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูทั้งหมดด้วยนะ ผมลองใช้แล้วมันจะฟันกระโดดฟันปุ๊บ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 นี่ฮะหลายจังหวะแม่โอกาสจะทำให้ตัวเองโกรธอีก บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มปกติอีกสาม turn นะฮะ โอ้มันเถื่อนมากตัวนี้เป็น assassin ตัว สาย buff สายฆ่าเลยนะตัวนี้นะฮะ น่ากลัวมากนะผมตัวนี้ผมแล้วมาดู passive ของน้องเขาเนาะว่าจะเป็นยังไง วิ passive นะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งมาแปลเลยนะผมก็ไม่ได้แปลใน stream เท่าไหร่นะฮะ ผมแปลทำคลิปก่อนเอาคนใจดูคลิปก่อนนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีของ ability นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีด้วยดาบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้เพิ่มพลังของมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอเพิ่มอีก พลังโจมตีด้วยดาบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ passive ของตัวน้องมันเองด้วยนะเพิ่มพลังโจมตีดาบของตัวเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะแรงไปไหนนะผมจาก passive ไม่พอไม่งท่าไม่ตายมันอีก buff มันอีกนะฮะแล้วก็ต้านทานพิษอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยผมลองใช้แล้วมันมันดีมากดีแบบดีอยู่เลยอ่ะดีโคตรๆนะมันจะมีสองสายนะ อันนี้สาย damage จ๋าๆกับสายอ่า ตัวเวทอีกตัวนึงธาตุน้ำเนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับเป็นพวก อ่าน้องเขาชื่ออ่าพอลนะฮะเป็น ไม่รู้ที่ผมแปลเขาบอกว่าเป็นตัววายร้าย <laughs> ตระกูลวายร้ายด้วยนะ อ่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นโจมตีเดี่ยวที่ผมว่ามันแรงแต่มันไม่ใช่โจมตีหมู่นะ เหมือนน้องเอลลิสติกี้ ถ้าใครได้มานะผม ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่ามันโจมตีเดี่ยวแรงมากอาจจะไปล่อล่อบอสอะไรประมาณเนี้ยหรือไม่ก็ไปเล่นใน พี วี พี อะไรเงี้ย ความเสียหายของดาบ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบวกพลังป้องกันดาบอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พลังป้องกันของการโจมตีของสายดาบเนาะ ต่อศัตรูตัวเดียวนะฮะ อ่า สุดยอดเลยนะผมในตัวนี้โจมตีแรงนะฮะป้องกันดาบนะฮะ เดี๋ยวนะครับผม อีก skill หนึ่งนะฮะ อ่า skill นี้ผมรู้สึกมันแรงเพราะมัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ skill เนี้ยสร้างความเสียหายดาบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูตัวเดียวนะ บวกความเสียหายด้วยดาบเพิ่มให้กับตัวเองอีกนะครับผม ให้กับตัวเองอีกหลังจากการโจมตีนะสอง turn ก็ประมาณว่าโจมตีตัวแรก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วตัวเนี้ยบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสอง turn นะครับผมนะ มันเถื่อนแล้วมันแรงครับผมตัวเนี้ยนะแต่ว่ามันเป็นเป้าเดี่ยวนะอย่าลืม ใครชอบแรงๆจ๋าๆบอสก็ตัวนี้แหละฮะผมนะ เดี๋ยวมาดู passive กันนะว่าเป็นยังไงนะ ไม่ต้องเลือกตามผมก็ได้นะใครชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นแต่ว่าผมจะวิเคราะห์ให้นะ อ่าเพิ่มพลังป้องกันอ่าของของดาบเทพของมันเองนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของดาบอีกนะ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแม่ง buff กระจาย อ่าเพิ่มพลังโจมตีด้วยดาบของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะบวกต้านทานความกด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โหอันนี้ก็เป้าเดี่ยวแรงโคตรๆเหมือนกันนะแต่ว่าต้องเลือกใช้เอาเนาะ ไม่ธรรมดาผม ต่อไปนะฮะนี่ตัวอวยของผมนะฮะ น้องกิวลินนะฮะ ผมชอบชอบนะพัส passive อะไรก็ถ้าปกติอะดามง damage ก็ธรรมดาผมเอ้ยไม่ใช่ธรรมดา <laughs> ดามง damage มันก็โอเคอะผมแล้วก็ คือ skill มันไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมากมายนะ เนี่ย skill แรกธรรมดาเลยนะโจมตี สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูสองตัวนะ อ่า ส่วนท่าไม่ตายนะฮะ สร้างความเสียหายดาบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ กับศัตรูทั้งหมดนะฮะ แต่มันจะแรงตรงไหนรู้ไหม แรงตรง passive นะผม นะฮะ passive ของเขานะฮะ นี่เพิ่มพลังโจมตีดาบเทพขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับตัวตะกี้นะฮะแต่ว่าอันนี้โจมตีหมู่แล้วก็บวกพลังป้องกันดาบคือป้องกันดาบได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำ ทำไมเหมือนไอตัวเนี้ยมันถึงเหมือนกึ่งยืนแท้งได้นะเพราะมันสามารถป้องกันอ่าพลังดาบได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะนะ เยอะนะผมนะ อ่ามาดู passive ส่วนตัวของเขาอีกนะ อ่าโจมตีพลังโจมตีของดาบตัวเองบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วก็ต้านทานความกลัวอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อันเนี้ยผมใช้นะมันแรงนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันชอบผมชอบ แต่ผมว่าแต่ผมจะให้เลือกนะ อ่าสุดสุดท้ายนะฮะตัวที่จะให้เลือกที่มันให้เลือกเจ็ดตัวเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแท้งอะเนาะมี provoke อะไรมานี่แหละนะฮะ ส่วน damage เขาเบามากเลยนะ เขาชื่อน้องอารีนานะเอลีน่านะน่าจะชื่อเอลีน่านะ อันนี้แปลผิดขออภัยด้วยเอลีน่า แท้งในเกมนี้สำคัญไหมผมว่าน่าจะสำคัญใน ใน พี วี พี นะ แต่ พี วี พี ผมว่าน่าเขาน่าจะใช้ damage กันเยอะนะฮะ ไอตัวเนี้ยนะฮะ อ่า skill แรกก่อนเนาะระเบิด มันเป็นการยั่วยุให้กับศัตรู ทั้งหมดเนี่ยสาม turn เพิ่มพลังป้องกันตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณว่ายั่วยุศัตรูมาตีตัวเองแต่ว่า buff ตัวเองกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมลองใช้แล้วถ้าไม่ up เยอะๆเนี่ยตายนะศัตรูรุมมันทีเดียวก็ตายแล้ว อ่าส่วนหัวใจนี่ฮะ ความน่าจะเป็นที่น่าหลงไหลต่อศัตรูตัวเดียวนะตัวเดียวนะบวกพลังป้องกันดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ประมาณเหมือนตัวตะเกียผมมีป้องกันดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนี่ย มันก็จะมีป้องกันอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้ skill นี้ก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ด้วยเนาะ ผมว่าไม่จำเป็นนะตัวนี้ <laughs> ตัวแท้งนะผม ถือว่าใครชอบแท้งก็จัดไปได้นะ จะเอาตัวนี้ provoke ก็ได้ให้ตัวนี้ตายแล้วก็อีกสองตัวไป damage จ๋าๆเลยก็ได้อย่างน้อง เอริสนะอย่าง ตัวธาตุน้ำก็ได้ครับไม่ไม่ว่ากันเนาะแล้วแต่คนจะจัดทีมอ่ะ เราก็จะจัดเหมือนใครอ่ะจัดเหมือนคนอื่นเขามันก็ มันก็จะเหมือนกันอ่ะเนาะ เกมนี้มันอยู่ที่อุปกรณ์สวมใส่ด้วยนะครับผมพลังป้องกัน Attribute นะ Water God เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีด้วยดาบเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะยังไงก็เบาอยู่นะ อ่าอันนี้ลดความเสียหายที่ได้รับด้วยตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกความต้านทานต่อ stun อีกโอ้ อันนี้การ stun เนี่ยผมว่ามัน เหมาะไปยืนหน้า ถ้าเป็น พี วี พี นะเหมาะไปยืนหน้าแล้วก็ ให้ damage แถวหลังอ่ะเป็นพวกไอริสอะไรเงี้ยโจมตีอะไรเงี้ยรุนแรงหรือไม่ก็เป็นพวก พอแรงๆดาดาบเดียวหายเงี้ยผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น เจ็ดตัวละครที่ผมแนะนำนะฮะคือจะเลือกตัวไหนนะฮะขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะจะเลือกตัวไหน แต่ถ้าเป็นผมนะ ตัวนี้ก็เก่งนะโจมตีหมู่นะ buff ด้วยนะ ก็โอเคมาก หนึ่งและสองตัวนี้สำคัญมากนะฮะ ตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ นี่ตัวนี้คือผมจะเอานะถ้าใครชอบสาย damage คือตัวเนี้ย number one สำหรับใจผมนะ อันนี้ก็เป็นสายที่ ตีเดี่ยวแรงนะผมต้องเลือกเอานะ ส่วนตัวเนี้ยผมชอบเพราะว่าผมชอบอะไรที่เป็นซามูไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมไหนที่เป็นดาบยาวถึงมันจะไม่มีอะไรมากมายแต่ว่าผมชอบนะตัวเนี้ย แต่ถ้าผมจะเลือกจริงๆนะถ้าผมจะเอาสาย damage จริงๆผมจะเอาตัวนี้นะเอลิส buff โจมตีหมู่นะผมลองใช้แล้ว เยี่ยมมากนะผมทุกตัวผมลองใช้หมดแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ฮิวแรงนะ ไหนวะ น้องซิดไฟเนี่ย นี่ตัวนี้ไม่ได้ฮิวแรงนะซิลไฟนะฮะ มันก็ไม่ได้ฮิวแรงมากมายนะมันฮิวแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนร่วมทีมแต่มี skill buff อะไรของมันด้วยเนาะ อย่างไงก็ไปเลือกเอานะว่าชอบตัวไหนแต่นี้ก็จะขึ้นอยู่กับอ่าผมแถมให้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสี่ดาวด้วยนะตัวไหนน่าปั้นนะแต่ผมขอแนะนำในคลิปนี้ก่อนถ้าใครดูก็จะได้ประโยชน์ไป ตัวที่น่าปั้นที่ผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ย
旅の準備は大切。
แจ๋วมาก นี่ร่างนี้นะ อ่า ตัวนี้คือร่างนี้นะ อ่าเป็นน้องโรซี่สี่ดาวธาตุน้ำนะฮะร่างนี้นะผม ผมจะบอกให้มันดียังไงนะฮะมันมี skill หลับนะผม เดี๋ยวขออนุญาต กดผิด นี่ฮะมันมี skill หลับของน้องเขาด้วยนะฮะ แล้วก็มี skill buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ critical นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ buff อะไรอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจำไม่ได้ละแต่ว่าเดี๋ยวแปลให้ดูเลยไหนๆก็ละ ผมแปลแล้วแต่ผมลืมไง อ่า เพิ่มอัตรา critical ของพันธมิตรทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออจริงด้วยแล้วก็เพิ่ม critical เมื่อเป้าหมายเป็นธาตุน้ำอีกนะ เออ สุดยอดไหม แล้วก็ skill เนี่ยทำให้ศัตรูสองตัวหลับไม่มันไม่บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ ทำให้ตัวศัตรูหลับอีกสอง turn นะผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะรีวิวสี่ดาวให้เยอะส่วนตัวฮิวมีตัวไหนบ้างนะครับนะตัวฮิวมีตัวไหนบ้าง จะมีตัวตัวที่มันแจกมาตอนแรกเนาะหนึ่งตัว อ่าสี่ดาวตัวนี้ นะฮะ นี่สี่ดาวตัวนี้ฮิวอีกหนึ่งตัวนะฮะ ไม่ใช่ฮิวธรรมดานะเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันฮิวอะไรนะฮะ มันจะล้าง debuff ด้วย อ่าฟื้นฟูพลังชีวิตนะฮะแล้วก็บวก พิษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธมิตรทั้งหมดฟื้นสภาพอ่าประมาณว่าฟื้นสภาพการติดพิษนั่นแหละประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ หนึ่งตัวแล้วนะ ตัวฮิวสีดาวนะครับผม อ่าแล้วจะเป็นของมันด้วยธาตุเขียว อีกหนึ่งตัวนะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้หนึ่งตัวแล้วเนาะ ตัวฮิวอีกหนึ่งตัวเอ่อ สามดาวที่แจก อ่าเดี๋ยวนะ ดูก่อนธาตุน้ำตัวนี้มีไหม อ่าอันนี้ไม่มีนะธาตุน้ำสามดาวอันนี้ไม่มีต้องเป็นธาตุเขียวนะฮะ ส่วนตัวฮิวที่แจกคือตัวนี้เนี่ยผมเป็นตัวฮิวอีกตัวหนึ่งเป็นทางเลือกที่เราจะใช้ได้นะวันนี้ ไหนๆก็แปลให้เพื่อนๆได้เลยนะฮะ สำหรับคนที่ไม่ได้ดู stream ก็ ดูคลิปเอาแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลาอันนี้ก็ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พิษของพันธมิตรทั้งหมดอ่าถูกสถานะล้างเหมือนกันนะผมเนาะ แล้วไอตัวนี้จะมี heal สอง skill นะเออ skill บนด้วยนะ skill บนจะเป็น skill heal เอ่อเป้าเดี่ยวฟื้นฟูสถานะ พิษและพิษของพันธมิตรเดี่ยวพิษทำให้ทีมอะไรวะ อ๋อฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ล้างสถานะพิษเนาะ นี่ตัวนี้นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็นี่ครับข้างๆมันเป็นธาตุน้ำก็เป็นตัว heal เหมือนกันนะ แต่อันนี้จะมี heal แค่ skill เดียวนะฮะ อันนี้จะมี heal skill เดียวแล้วก็ แป๊บนึงนะครับผม นี่ฮะฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธมิตรคนเดียวนะ แล้วอันล่างก็คือ heal เหมือนเดิมนะครับผม ฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ล้างพิษด้วยนะฮะอันนี้แล้วก็ มีมีมีนี่ฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้เอ้ยทำไมอันนี้หันหน้าวะ อันนี้ไม่ใช่ตัวหันหน้า นี่ฮะ ถ้าไม่ใช่ตัวหันหน้า จะเป็นตัวธาตุเขียวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะผม แต่อันนี้น้องเขาจะมี buff อัน skill แรกด้วยนะ เนี่ยความเสียหายเวทหนึ่งร้อยห้าสิบต่อศัตรูหนึ่งตัว อ่าบวกสามขึ้นความเร็วอ้อบวกความเร็วสามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตนะฮะแล้วก็ล้างพิษทั้งหมดเหมือนกันอีกแล้วนะฮะแปลกเหมือนกัน <laughs> ก็ น่าจะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะนะธาตุเขียวนะตัวนี้ธาตุเขียวนะ มันจะฮิวได้อีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยมันจะเป็นตัวน้องนี่แหละธาตุเขียวนะฮะ มันจะฮิวได้ นะมันจะมีตัวน้องตัวเกี้ยธาตุเขียวเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้นะ เนี่ยไม่ใช่ ตัวเนี้ยมันก็ฮิวแต่ว่ามันเป็น อีกตัวหนึ่งอ่ะสามดาวนะตัวแบบเนี้ยธาตุเขียวนะฮะอันนั้นก็ฮิวได้นะฮะ ก็เพียงเท่านี้แหละคลิปมันจะยาวนะฮะ นี่ฮะตัวน้องนี่แต่เป็นธาตุเขียวนะฮะ มันจะฮิวได้เลยทีเดียวเชียวนะผมนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปพวกสี่ดาวอีกเนาะขอผมไปเก็บข้อมูลสักนิดนึงนะสี่ดาวหน้าปั้นมาอีกอะไรเงี้ยผมก็ขอไปเก็บข้อมูลหาดูตัวนู่นตัวนี้ก่อนอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็คือมาบอกว่า สำหรับคนที่ไม่ได้ดู stream นะฮะคือตัวละครที่เลือกเจ็ดตัวละครก็เป็นตัวละครที่ผมแนะนำไปแล้วใครชอบตรงไหนก็เอาไปจัดได้เลยแล้วก็ ตัวละครที่เป็นฮิวก็มีประมาณนี้นะฮะก็เอาไปใช้กันได้เลยไม่จำเป็นต้องเอาตัวฮิวห้าดาวนะฮะเออสี่ดาวกำลังดีสี่ดาวหัวเขียวอ่ะ นี่กำลังดีนะฮะผมแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะยังไงก็กดไลค์ให้ผมด้วยกดแชร์ไม่ต้องก็ได้กดไลค์กด sub ให้ผมก็ทุกวันเวลาผม stream ก็เวลาทำคลิปก็กดให้ผมด้วยมีอะไรผมก็จะหาเกมใหม่ๆมาให้เล่นเรื่อยๆแล้วก็เกมนี้ก็ขอเล่นสนุก มีอะไรเดี๋ยวเจอกันใน stream นะเดี๋ยวสักพักนึงผมก็ stream แล้วนะยังไงก็พักกินคงกินข้าวแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยโควิดก็เยอะอยู่นะอย่าเพิ่งออกไปไหนตลาดก็เป็นแหล่งแพร่เชื้อแล้วก็ดูแลตัวเองสุขภาพแล้วก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ไม่ได้ดู stream เอาไปดูเป็นคลิปสั้นๆนะให้ วิเคราะห์ตัวละครแล้วก็เลือกเอานะฮะ ยังไงก็มาเล่นนะเกมนี้ผมบอกเลยระบบแม่งมันไม่ได้ยากนะมันเยอะแล้วก็ด่านในเรื่องเพียบเลยนะ พี วี อี นี่คือสุดๆเลยนะยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้มีอะไรก็เข้ามาถามใน stream ได้ครับยังไงก็เดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆมีคลิปอะไรดีๆก็จะมาฝากกันต่อยังไงก็ฝากช่อง mtogame ด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากที่รับ รับชมคลิปเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ